สาดจังหวะเดียวข้ามมายกชกบอลไม่ข้ามครับจังหวะนี้6-4จะเสิร์ฟด้วยน้องแซน ยกเองเสิร์ฟเองครับเปิดเองแล้วก็ยังได้อยู่ ยกข้ามมาตีไหมมาข้ามไป ที่น้องแซนข้ามไปไปเหมือนกัน ตบลูกนี้ไปโดนเสาอากาศนะแม่10-8เสิร์ฟต่อน้องฝ้าย ลูกนี้แม่น้องเนยไม่กระโดดนะ19-18น้องคิวเสิร์ฟ เหนื่อยบนน้อเสิร์ฟ น้องคิวเสิร์ฟต่อเสิร์ฟดี บอลอยู่ที่น้องเนยข้ามมาไม่ข้ามครับแม่ อีกแต้มเดียวครับ อีกแต้มเดียว20-18น้องคิว เสิร์ฟมาดีบุกผา ข้ามมาแล้วก็ออกครับมา ครับไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติกนะครับถุงขนมหรือว่าขวดพลาสติกต่างๆนะครับโดยเฉพาะกระดาษทิชชู่นะครับเสร็จแล้วก็ถ้าเห็นตรงไหนก็ช่วยเก็บด้วยนะครับเก็บไปทิ้งถังขยะเรียบร้อยครับเพื่อความสะอาดหูสะอาดตานะครับในบริษัทของเราก็ถือว่าเป็นบ้านหลังที่สองนะครับในบริษัทของเรานี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในนี้แหละครับ ต้องมาดูครับในเซตที่2ครับลงไปแล้วก็หันหลังมาฝั่งนี้ครับฝั่งอาคารจอดรถจักรยานยนต์เนี่ยครับส่วนกองเชียร์ก็ขอขอบคุณมากครับที่มาร่วมเชียร์ให้กำลังใจกับนักกีฬานะครับและอยู่ในขอบเขตนะครับที่จัดไว้ให้นะครับอย่าล้ำเส้นมาครับปล่อยพื้นที่ให้กับนักกีฬาได้วิ่งนะครับได้ไล่ หมุนเรื่องแล้วก็เสิร์ฟ มาเสิร์ฟโดยเฉพาะ หันหลังนะครับหันหลังฝั่งนี้หันหลังฝั่งนี้ครับผมหมายเลข9เสิร์ฟดีก็ไม่ออก ยังตีออกครับ ยกข้ามไปครับบอลสอง เสิร์ฟได้แต้มอย่างต่อเนื่อง ลงมาฐานนิดนึง เดี๋ยวแป๊บนึงฟังสัญญาณนกหวีดด้วยครับ อย่างว่าครับลงมาเสิร์ฟกาเสิร์ฟอย่างเดียว ลูกบอลอยู่กับมือนะ นี่ไง ลูกนี้มา บอกแล้วอย่าเพิ่งไปอายครับลงมาเสิร์ฟอย่างเดียวพอครับน้องกอย ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับเป็นวอลเลย์บอลชายนะเป็นการพบกันระหว่างเพียวทัศน์พบกับรวมใจเฮฮานะครับในวันพรุ่งนี้ น้องอ้อยครับเสิร์ฟมาดี รับไม่ได้ ยังบอลสามครับ โอ้โหลูกนี้ ลองเปลี่ยนตัวอีกครั้งหนึ่ง ไหนเสิร์ฟต่อครับ น้องอ้อย บอลหนึ่งบอลสองชกข้ามมา บอลจังหวะสองข้ามไปครับ อยู่ที่น้องเพนยกกลับมาตีกลับขึ้นไปครับน้องหญิง โดนจี้แม่ลูกนี้ออก19-8ครับ เสิร์ฟโดยน้องเพน 14-19ครับ เริ่มจะลงแล้ว น้องโมครับแตงโมเสิร์ฟมาโดนจี้จังหวะแรกไป น้องเซตข้ามไปลูกนี้โดนโต้จังหวะเดียวกลับมา บอลอยู่ที่น้ำอ้อยครับ ยก จะกระโดดก็ไม่ได้ครับตัวเองไม่ยืนอยู่แดน3 เมตรตีด้วยจากแดนหลัง ยกอ้าวลูกนี้แม่ลงต่อหน้าต่อตา หมายเลข28ครับลงไปใหม่ น้องแป้ง เสิร์ฟลูกนี้ วันนี้ผิดฟอร์มครับเวลาเหนื่อยๆหมูเด้ง ตามตอนนี้10-5ทันไหม ไม่ทันครับ หมายเลข28ครับลงไปใหม่ น้องแป้ง เสิร์ฟลูกนี้ วันนี้ผิดฟอร์มครับเวลาเหนื่อยๆหมูเด้ง ตามตอนนี้10-5ทันไหม ไม่ทันครับ 14-9ครับเปลี่ยนตัว เสิร์ฟมา น้องแตงโมข้ามไป ยกสวยครับลูกนี้ให้กับน้องเพชรยอดลูกนี้มา